ที่นี่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชก็เป็นสถานีปลายทางในเส้นทางรถไฟสายใต้ที่แยกออกมาจากสถานีชุมทางเขาชุมทองไปยังสถานีนครศรีธรรมราช หรือจะเรียกได้ว่าเป็นสถานีปลายทางของทางรถไฟสายใต้ฝั่งอ่าวไทยก็ได้นะคะ อ่าก็คล้ายๆกับสถานีกันตังที่อยู่ฝั่งอันดามันค่ะ
Okay.
สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชก็ตั้งอยู่ติดกับถนนยมราช ตำบลท่าวัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่กมที่ แปดร้อยสิบหกจุดศูนย์สอง กิโลเมตร อักษรย่อนะคะ ทอทง สระอำ เปิดการเดินรถเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เส้นทางจากชุมทางเขาชุมทองมานครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ ก็จะมีระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตรค่ะ วันนี้นะคะ เราก็รีบตื่นมาเพื่อที่จะมาชมสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชค่ะ และตั้งใจที่จะมาเก็บภาพตอนที่ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ห้าหนึ่ง นครศรีธรรมราช สุไหงโกรก ออกจากสถานีนครศรีธรรมราชในเวลา หกโมงเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ห้าหนึ่ง ก็ทำขบวนโดยหัวรถจาก จี อี เอ หมายเลข สี่ห้าสามหนึ่ง นะคะ ส่วนหัวรถจาก จี อี เอ หมายเลข สี่ห้าห้าหก ที่จอดอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ห้าห้า นครศรีธรรมราชยะลา ซึ่งจะออกจากต้นทางนครศรีธรรมราชนะคะ ในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ ก่อนที่ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ห้าหนึ่ง นครศรีธรรมราช สุไหงโกรก จะออกจากสถานีนครศรีธรรมราชในเวลา หกนาฬิกานะคะ อ่า ตอนนี้ยังมีเวลาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอเดินไปดูภายในสถานีนครศรีธรรมราชกันสักแป๊บนึงนะคะ
Okay.
คลิปนี้นะคะ ภาพเนี่ยก็อาจจะ อ่า ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เรามากันนะถ่ายกันในตอน เกือบเกือบจะหกโมงเช้าค่ะทุกคน ภาพอาจจะมืดสักหน่อยหนึ่งยังไงก็ต้องขออภัยในการรับชมด้วยนะคะ
Okay.
และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง นิกเกิ้ล พาทัวร์ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะคะ แล้วก็มีห้องรับรอง แล้วก็ตารางเวลาเดินรถค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ศูนย์หนึ่งรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีสุไหงโกลกจากที่ผู้โดยสารชานชาลที่หนึ่ง ได้กำหนดเวลาออกจากสถานีนครศรีธรรมราชแล้วค่ะ สถานีนครศรีธรรมราชปลายทางของการรถไฟแห่งประเทศไทย
แหม่น้องหมานี่รู้เวลาจริงๆเลยนะคะมารอส่งขบวนรถออกจากสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการ ของเรานะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะประกาศรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เก็บภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพานิกเกิลไปกินโจ๊กกันก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปเตรียมตัวเดินทางเก็บภาพที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีกันต่อเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะ